ก่อนอื่นต้องกล่าวว่าการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องสำคัญมากในสังคมไทยมันส่งผลต่อการเมืองและการบริหารประเทศอย่างมากแต่ว่าวันนี้เรามาดูกันว่าพรรคภูมิใจไทยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใหม่อย่างไรบ้างมีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นอย่างแน่นอน พรรคภูมิใจไทยได้เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใหม่สามคนคือนายอนุทิน ชาญวีรกูลที่เป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันและรัฐมนตรีมหาดไทยพร้อมกับนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังและนางศุภจี สุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีพาณิชย์ นายอนุทินได้ยืนยันว่าทั้งสองคนเป็นคนที่ทำงานดีและเข้าใจงานอย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นสาเหตุที่พรรคภูมิใจไทยต้องการเพิ่มแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยในการบริหารประเทศ ทั้งนี้นางศุภจีได้รับการเชิญเข้ามาทำงานในพรรคภูมิใจไทยเพราะเป็นคนที่มีความสามารถและประสบการณ์มากในการบริหาร แต่ที่น่าสนใจคือพรรคภูมิใจไทยยังไม่ได้เสร็จสิ้นกับการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงสามคนเพราะนายอนุทินได้เผยว่ายังมีข่าวดีอีกที่คาดว่าจะมีการเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยอย่างนายวราวุธ ศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและนายสนธยา คุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีและบ้านใหญ่ชลบุรี นายอนุทินได้เผยว่าต้องรอดูวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่จะเป็นการประชุมใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวข่าวดีอย่างเต็มไปด้วย แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือพรรคภูมิใจไทยไม่ได้หวงอำนาจหรืออยากมีการบริหารเพียงคนเดียวแต่เป็นพรรคที่ต้องการความเป็นอิสระและความเป็นเสรีภาพในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศเพื่อให้ประเทศไทยดีขึ้นประชาชนได้รับความสุขมากขึ้นและเศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาประเทศและประชาชนซึ่งเป็นสาเหตุที่พรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถและประสบการณ์มากในการบริหารซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือพรรคภูมิใจไทยไม่ได้หวงอำนาจหรืออยากมีการบริหารเพียงคนเดียวแต่เป็นพรรคที่ต้องการความเป็นอิสระและความเป็นเสรีภาพในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศเพื่อให้ประเทศไทยดีขึ้นประชาชนได้รับความสุขมากขึ้นและเศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาประเทศและประชาชนซึ่งเป็นสาเหตุที่พรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถและประสบการณ์มากในการบริหารซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือพรรคภูมิใจไทยไม่ได้หวงอำนาจหรืออยากมีการบริหารเพียงคนเดียวแต่เป็นพรรคที่ต้องการความเป็นอิสระและความเป็นเสรีภาพในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศเพื่อให้ประเทศไทยดีขึ้นประชาชนได้รับความสุขมากขึ้นและเศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาประเทศและประชาชน ซึ่งเป็นสาเหตุที่พรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถและประสบการณ์มากในการบริหาร ซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือพรรคภูมิใจไทยไม่ได้หวงอำนาจหรืออยากมีการบริหารเพียงคนเดียว แต่เป็นพรรคที่ต้องการความเป็นอิสระและความเป็นเสรีภาพในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยดีขึ้นประชาชนได้รับความสุขมากขึ้นและเศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาประเทศและประชาชน ซึ่งเป็นสาเหตุที่พรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถและประสบการณ์มากในการบริหาร ซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือพรรคภูมิใจไทยไม่ได้หวงอำนาจหรืออยากมีการบริหารเพียงคนเดียว แต่เป็นพรรคที่ต้องการความเป็นอิสระและความเป็นเสรีภาพในการบริหารประเทศ ซึ่งนายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการคนเก่งและคนดีมาช่วยในการบริหารประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยดีขึ้นประชาชนได้รับความสุขมากขึ้นและเศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายอนุทินได้เผยว่าพรรคภูมิใจไทยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาประเทศและประชาชนซะ